22:11 น.ครับต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับเข้าสู่รายการ Coffee Break เวลาดี 4 ทุ่มกับผมเต้ยสุภชาติสุภเมธีนะครับทางสถานีวิทยุ FM 90.5 Thinking Radio คลื่นความคิดนะครับวันนี้ก็ค่ำคืนวันพุธที่3สิงหาคม 2565 นะครับหลังข่าวต้นชั่วโมงมาเจอกันนะฮะเป็นประจำทุกค่ำคืนวันพุธแบบนี้ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับเราก็จะมีสาระความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ก็แน่นอนว่าอย่างที่ผมเกริ่นกันเอาไว้ว่าตั้งแต่รายการบอกเล่า 965 แล้วนะถ้าใครฟังตั้งแต่บอกเล่า 965 ก็น่าจะเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับเหมือนเดิมฮะใครที่ติดตามกันในทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของวิทยุนะครับสามารถ พูดคุยกันนะฮะหรือว่ามีคำถามเนี่ยถามมาได้ทาง LINE Thinking Radio รวมถึงในFacebook Live YouTube Live ของ FM 90.5 Thinking Radio ด้วยนะครับขึ้นความคิดนะฮะก็ฝากเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับมีหลายท่านก็มาฟังย้อนหลังในช่องทางนี้เหมือนกันนะฮะได้เหมือนกันครับไม่มีอะไรยังไงถ้าฟังสดไม่ทันนะฮะฟังย้อนหลังก็ได้นะครับยังไงก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับถ้ายังไงก็จะได้อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกันไปนานๆนะครับเอาล่ะในค่ำคืนนี้อย่างที่บอกครับว่าเราจะหยิบยกเอาหนึ่งในประเด็นที่ เพิ่งเกิดขึ้นมานะครับแม้ว่าอาจจะเป็นข่าวที่ถือว่าเป็นข่าวที่มีผู้สูญเสียมีครอบครัวที่ต้องสูญเสียกันไปนะฮะนั่นก็คือเหตุจาก สะพานกลับรถใช่ไหมฮะที่ถนนพระราม 2นั่นแหละที่ถือว่าเป็นหนึ่งใน ผมใช้คำว่าโศกนาฏกรรมแล้วกันนะฮะแล้วมันก็มีในข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างเมื่อเช้าผมอ่านข่าวในก้าวทันข่าวก็มีข้อมูลมีความคืบหน้าต่างๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ในข้อเท็จจริงต่างๆในส่วนของข่าวนั้นก็ว่ากันไปนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ย เราจะมาคุยกันในมิติต่างๆเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะทางหลักทางของวิศวกรรมนะฮะมันมีข้อมูลอะไรที่สามารถจะแบบเป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ฟังได้พอนึกภาพตามไปด้วยเนาะแต่ทีนี้สิ่งที่มันน่าจะพอเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็คือด้วยความที่เราต้อง เป็นผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยถ้าเกิดในกรณีที่เราต้องไปเจอ การก่อสร้างในกรณีแบบนี้เนี่ยเราควรจะต้องมีการระมัดระวังอย่างไรมีข้อสังเกตอย่างไรนั่นแหละผมว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่พอน่าจะแบบมาคุยกันในวันนี้นะเผื่อจะได้เพิ่มเติมกันไปด้วยนอกจากข้อมูลข่าวสารที่เรารับมาแล้วนะฮะมันน่าจะมีเรื่องที่มันใกล้ตัวคุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าถ้ามีคำถามส่งเข้ามาได้ในทุกช่องทางกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิรดล ศิริธรครับท่านเป็นอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในซูมกับเรานะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้เราอาจจะตั้งหัวข้ออย่างที่บอกเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะต้องย้อนนิดนึงแต่เราจะไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะเพราะว่าเชื่อว่าคุณผู้ฟังผู้ชมหลายท่านน่าจะเห็นตามข่าวแล้วแหละอย่างเมื่อเช้าผมอ่านข่าวเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหรายละเอียดมาเพียบเลยนะฮะแล้วก็ส่วนของกรมต่างๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะกระทรวงเขาก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบก็ว่ากันไปเนาะตามในเหตุตรงนั้นแต่นี้ที่ผมเกริ่นเอาไว้ว่า
ครับ
เราจะมีวิธีการในการที่สังเกตอย่างไรรวมถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นอาจจะแตะนิดหน่อยแล้วกันเนาะว่าในเรื่องของโครงสร้างส่วนประกอบเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะให้อาจารย์ลองยกนิดหนึ่งว่าในข้อมูลที่แบบมันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ของสาเหตุเนี่ยมันเป็นยังไงรวมถึง เราควรจะต้องมีข้อควรระวังอย่างไรครับเชิญครับอาจารย์ฮะ
ครับก็จริงๆเรื่องผมอาจจะพูดสั้นๆเนาะในเรื่องของสาเหตุแล้วก็ในเรื่องของ โครงสร้างต่างๆที่มันประกอบกันมาเป็นสะพานกลับรถแล้วก็ทำไมมันถึงเกิดเหตุที่หล่นลงมานะครับ
ครับ
ก็เริ่มต้นจากตัวสะพานเองนะครับตัวสะพานเองก็หน้าตาก็คล้ายๆบ้านเราอะครับก็มีเสามีคานเสร็จก็มีพื้นนะครับก็
อืม อืม
สะพานก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับมันก็วางอยู่บนเสา
อืม
แล้วก็มีคานตัวหนึ่งนะครับมันก็จะมีเสาหลายๆหลายๆเสานะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็มีคานที่วางอยู่บนเสา
ครับ อืม อืม
แล้วก็พอหลังจากคานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคานในอีกแนวหนึ่งที่เราเรียกว่า
ครับ
girder นะครับ
อืม
ก็ เราจะเรียกมันว่าเป็นจริงๆมันเป็นคานในแนวยาวปกติเวลาเราขับรถไปเนี่ยมองแหงนมองข้างบนเนี่ยเราจะเห็นคานในแนวขวาง นะครับคานใหญ่ๆ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการ girder เนี่ยเป็นวางตัวอยู่ในแนวยาวซึ่ง คานพวกนี้มันก็จะเป็นฐานสำหรับให้เอาแผ่นพื้นสำเร็จมาวางนะครับ
อืม
สะพานกลับรถก็เป็นลักษณะหน้าตาคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ย เจ้าตัวสะพานกลับรถเนี่ยมัน วางเจ้าตัวแผ่นพื้นเนี่ยก็วางอยู่บนคานตัวนี้นะครับแล้วก็มีการเทคอนกรีตลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้
ครับ
มีความเรียบแล้วก็สามารถที่จะเอารถมาวิ่งได้นะครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่าตอนนี้มัน สะพานกลับรถตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีอายุราวๆ30 ปีเนาะมีก็ค่อนข้างจะ
อืมตามข้อมูลเนาะ
เก่านะครับ
ครับ
โดยปกติเนี่ยอายุก็เขาก็จะอยู่ที่ราวๆจริงๆก็30-50 ปีก็เป็นไปได้ ในต่างประเทศก็เขาพยายามที่จะทำให้อยู่ในระหว่างถึง40-50 ปีนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็บ้านเราก็มีการเช็คแล้วก็ตรวจสอบอยู่เสมอๆแล้วก็พอถึงเวลาก็มีการเขาเรียกว่าเหมือนกับ ซ่อมใหญ่หรือพูดง่ายๆก็คือสร้างใหม่นั่นแหละนะครับ
ครับ อืม
ก็เป็นเหตุผลที่วันนี้ที่เขามาทำเจ้าสะพานกลับรถตัวนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้เรื่องของเรื่องก็มันมีเรื่องของกระบวนการการรื้อนะครับ
อืม
เจ้าตัว girder ที่ผมพูดถึงเนี่ยที่มันวางตามแนวยาวของมันอยู่เนี่ยที่เราเห็นในข่าวนะครับที่มันพลิกหล่นลงมาเนาะ
ครับ อืม
เจ้าตัว
อืม
girder ตัวนี้เนี่ยมันถูกยึดนะครับมันถูกยึดด้วยคานต่างๆนะครับทีนี้ นอกจากตัวคานแล้วเนี่ยจริงๆตัวคานเนี่ยแทบจะมันไม่ได้ยึดมันมากมายเท่าไหร่เขาใช้เหล็กนะครับเสียบกับ girder เนี่ยเข้าไปก็เรียกว่า
ครับ อืม
hook อยู่ในคานก็คือเหมือนกับงอเหล็กไปเกี่ยวไว้ในคานนะครับ
อ่า ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยส่วนที่ทำให้คานเนี่ยมันก็เรียกว่าพวกเหล็กพวกนี้มันก็ทำให้คานไม่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนาะ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย ตัวคานตัวนี้มันรับอะไรบ้างมันรับตัวมันเองมันรับแผ่นพื้นแล้วมันก็รับ parapet ก็คือเหมือนกับ
ครับ อืม
หน้าตาเป็นเหมือนกับราวกันตกนะครับก็คือราวกันตกด้วย
อืม ครับ
นี่ตัวริมสุดเนี่ยมันเป็นตัวพิเศษก็คือว่ามันมีราวกันตกฝากเอาไว้ทางด้านซ้ายของเขานะครับฝากเอาไว้ข้างหนึ่งของเขา
อ๋อ ครับ
พอเวลาการรื้อเนี่ยก็ เกิดการรื้อโดยที่เอา พื้นคอนกรีตออกแล้วก็เอาแผ่นพื้นออกนะครับ
อ่า
ที่เจ้าตัว parapet มันก็มีแรงมันก็มีน้ำหนักของเขา
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นน้ำหนักที่มันถ่ายออกไปนอกเขตที่คานมันจะรับได้นะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดการพลิกหล่นลงมานะครับก็จะเห็นหลายๆท่านที่พูดถึงนะครับเอาร่องรอยหรือว่าเอารูปภาพมาให้ดูเนี่ยว่า
อืม
ตัวบ่าคานตัวคานเองเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากเลยเพราะว่า
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันไม่ได้เกิดการผิดพลาดหรือเกิดพังทลายด้วยน้ำหนักกดทับลงมาตรงๆแต่มันเกิดการพังลงมาหรือเกิดการหล่นลงมาเพราะว่ามันเกิดการพลิกนะครับเหมือนกับว่าเราไปใส่
อืม อ่า มันไม่มีตัวยึดตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่มันเหมือนกับว่าเราใส่น้ำหนัก
อืม
ไม่สมดุลพูดง่ายๆมันก็ใส่น้ำหนักไปทางด้านใดด้านหนึ่งก็คือทางด้านที่มันเป็นราวกันตกเนี่ยมันหนักมาก
ครับ อ่า อืม ครับ
มันเจ้าตัวคาน girder ตัวนี้มันก็พลิกลงมาในแนวของมันนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เวลาเราเห็นในรูปเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าตัว มันเราจะเห็นตัวราวตัวนี้มันหน้าคว่ำอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นตัวคานใหญ่ๆเนี่ยวางอยู่บนราวนั้นอีกทีนึงอยู่ที่พื้นเนี่ย
ครับอืมนะฮะ
ก็อันนั้นก็คือเป็นสาเหตุที่ พวกเราก็ดูแล้วก็เข้าใจ ว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับที่
อืม
เราก็เห็นพ้องต้องกันว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับนะฮะก็คืออย่างที่ทางวิศวกรรมสถานเนาะก็ลงไปตรวจกันก็อย่างที่อาจารย์ศิรดลเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยอย่างที่ผมอ่านข้อมูลตามข่าวเมื่อเช้าเนี่ยก็เอาเนี่ยตามที่บอกว่าพอมันไม่มีตัวเหมือนกับตัวคานที่มันเป็นตัวกำแพงตรงนี้แล้วกันเนาะปกติถ้าเราเห็นตอนเวลากลับรถเนี่ยมันจะมีตัวกำแพงกั้นตกเนาะแล้วพื้นของล่างเนี่ยพอไม่มีตัวยึดมันก็พลิกตกลงมาเหมือนที่อาจารย์บอกเนี่ยเราเข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยสาเหตุง่ายๆตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้เรื่องสาเหตุจะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวปล่อยเขาว่าตามกระบวนการแล้วกันเนาะอาจารย์แต่ว่าทีนี้ถ้าผมถามว่าในหลักวิศวกรรมจริงๆ ก่อนที่จะมีการซ่อมหรือแบบนี้เนี่ยมันจะต้อง ตามหลักมันต้องยังไงดีฮะหมายถึงว่าเราควรจะต้องปิดการจราจรหรือยังไงดี <laughs> อยากให้อาจารย์แบบ
อืม
ในมุมอาจารย์เนี่ยควรยังไงดีถ้ามองตามหลักวิศวกรรม
จริง จริงๆบอกยากนะว่าเมื่อไหร่จะปิดหรือเมื่อไหร่ไม่ปิดแต่ว่ามันแล้วแต่กรณีกรณีไปนะครับแต่ว่าในกระบวนการใหญ่ๆอ่ะผมเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม
อย่างเช่นงานนี้เป็นงานของกรมทางหลวงเนาะ
อืม
กรมทางหลวงเนี่ยโดยปกติก็จะมี แขวงทางหลวงนะครับแขวงทางหลวงนะตอนนี้ก็ถ้าในพื้นที่ก็เป็นแขวงทางหลวงเข้าใจว่าแขวงทางหลวงสมุทรสาครนะครับก็จะดูแลพื้นที่อยู่ก็เขาก็จะดูว่าตรงไหน
อืม
มีปัญหาอะไรมี เหตุการณ์อะไรที่จะต้องซ่อมแซมเหตุการณ์อะไรที่จะต้องดำเนินการนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าก็ไปพบว่าสะพานตัวนี้นะครับน่าจะถึงเวลาที่จะต้อง
ครับ
มีการดำเนินการหรือว่ามีการซ่อมอะไรพวกนี้เนี่ย เขาก็จะมี2 option นะครับ 2ทางเลือกก็คือว่าจะให้กรมทางหลวงดำเนินการเองไหมกรมทางหลวงดำเนินการเองเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แขวงทางดำเนินการกรมทาง ถ้าจะให้กรมทางหลวงดำเนินการเองแขวงทางก็จะแจ้งไปที่กรมนะครับกรมก็จะมอบหมายให้ทาง เขาเรียกว่าศูนย์สร้างและบูรณะสะพานนะครับสังกัด
อืม
สำนักสะพานของกรมทางหลวงเนี่ยลงมาเป็นผู้ บูรณะซ่อมแซมพวกนี้นะครับ
ครับครับ
หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือว่าไปจ้างบริษัทเอกชนออกมาเป็น TOR ออกมาเป็นการประกวดราคามาซ่อมแซมกันตรงนี้นะครับซึ่ง
อืม
ในกรณีนี้เราจะเห็นว่าอันนี้จะเป็นการดำเนินการของ ศูนย์สร้างและบูรณะสะพานของ ปทุมธานีนะครับศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่3นะครับก็คือเป็นของกรมทางหลวงเอง
ครับ
ทีนี้ เวลาเราจะเริ่มหรือเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็จริงๆแล้วน่าจะมีเรื่องของการ อาจจะต้องมีการพูดคุยกันนะครับว่าแนวทางการซ่อมแซมหรือว่าแนวทางการ ดำเนินงานเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างใช้เวลากี่วัน
อืม
ช่วงไหนทำอะไร แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย มันก็ควรจะต้องมีการวิเคราะห์ความเสี่ยงนะครับว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันจะเกิดความเสี่ยงอะไรได้บ้างนะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยผมก็เข้าใจว่าทางแขวงแล้วก็ทางศูนย์ผมขออนุญาตเรียกง่ายๆว่าศูนย์สะพานแล้วกันนะครับ
อืม ครับ
ก็ทางแขวงและศูนย์สะพานเนี่ยก็จะต้องมีการประชุมตกลงกันก่อนเริ่มงานนะครับแล้วก็
ครับ
มีการควบคุมงานกัน ตลอดเวลาที่ดำเนินงานครับ
อืมอืมอืมก็คือว่าเอาง่ายว่าในแง่ของการควบคุมงานเนี่ยมันก็จะมีมาตรฐานประมาณนี้ถูกไหม
ครับ
อาจารย์
ครับ
ซึ่งถ้าเราในต่างประเทศนี่เราก็ตามมาตรฐานนั่นก็คือลักษณะในการทำงานของบ้านเราหรือว่า จริงๆมาตรฐานถ้าในมุมอาจารย์ลองสะท้อนนะต่างประเทศเขาจะต้องมีการปิดถนนหรือบ้านเรา เป็นกระบวนการแบบนี้มานานกันแล้วหรือยังไง <laughs> จะมา
จริงๆบ้านเราก็
ให้ทัศนะได้ไหม
จริงๆกระบวนการในภายในของกรมทางหลวงเองเนี่ยผมไม่ทราบแน่ชัดนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันจะมีกระบวนการที่จะต้องมีการตกลงกันเรื่องทางเทคนิคพอสมควรแต่บางทีเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าอย่างศูนย์สะพานหรือว่าแขวงทางเนี่ยก็ทำงานแบบนี้มาโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันโครงการน่ะเวลาเราทำอะไร
อืม
ซ้ำๆๆๆนึกออกไหมครับว่า
อืมอืม
มันก็จะเริ่มมีอาการล้าแล้วก็มีอาการที่
อืม
หย่อนหรือรีแลกซ์อะไรลงไปบ้างนะครับผม
เออ
เรื่องนี้เนี่ยในกระบวนการเนี่ยก็ขอให้เป็นหน้าที่ที่อาจจะต้องพูดคุยกันว่าในกระบวนการมีเหตุการณ์อะไรที่ผิดพลาดเกิดขึ้นหรือว่ามีการวิเคราะห์อะไรที่ตกหล่นไปหรือว่ามีการกำหนดแนวทางการซ่อมสร้างยังไงที่มันตกหล่นกันไปนะครับอันนั้นก็คือขอให้เป็นเรื่องของกรมทางหลวงที่จะต้องพิจารณากันแล้วก็เป็นบทเรียนไว้ว่า
อืม อ่า อืม
ครั้งหน้าเนี่ยก็อย่าให้พลาดกันเรื่องแบบนี้อีกนะครับ
อืม
ก็ในจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ในกระบวนการ ไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือระหว่างหรือซ่อมเนี่ยอย่างเช่นก่อนเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามันก็จะต้องมีการเรื่องของ
ครับ
พูดคุยกันเรื่องแผนการก่อสร้างแผนการซ่อมแซมเราจะทุบตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ทุบไม่ได้นะถ้าระหว่างทุบตรงนี้เราจะต้องปิดถนนไหมหรือว่าจะทุบตรงนี้จะต้องปิดเลนไหนบ้างนะครับจะทำจัดการจราจรในช่วงไหนยังไงสอดคล้อง
ครับ อืม อืม ครับ
กับลักษณะการสร้างนะครับอันนั้นก็คือเป็นแผนที่มันมาก่อน
อ่า
ทีนี้ในระหว่างเนี่ยในระหว่างการก่อสร้างนะครับ
อืม อืม
ก็ควรจะต้องมีวิศวกรอย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยก็เป็นวิศวกรของกรมทางหลวงที่จะต้องเข้ามาคุมงานนะครับเข้ามาดูว่าการดำเนินงานเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตาม ที่ตกลงกันไว้นะครับตามที่แผนที่วางกันไว้ ทีนี้เนี่ยก็ในเรื่องหน้างานเองเนี่ยผมเข้าใจดีว่าบางครั้งเนี่ย วิศวกร1คนหรือ2คนอาจจะไม่สามารถที่จะเดินดูได้ทั่วถึงในทุกๆที่นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องมาวางแผนกันโดยละเอียดในวันต่อวันนะว่าวันนี้เราจะทำอะไรแล้วเราจะไปคุมงานที่ค่อนข้างจะเข้มงวดในเรื่องของอะไรบ้างนะครับอันนี้คือในระหว่างนะครับมันก็ควรจะต้องมีแผนวันต่อวันว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในวันนี้
อืม ครับ
แล้วก็ความเสี่ยงในแต่ละวันมันคืออะไรบ้างนะครับค่อนข้าง
อืม อืม
จะมีเรื่องที่ต้องทำพอสมควรทีเดียวนะครับแล้วก็
อืม
แน่นอนว่าภายหลังนะครับก็จะต้องมีเรื่องของการส่งมอบงานนะครับมีเรื่องของการทดสอบก่อนเปิดใช้งานมีการตรวจรับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันซึ่ง จะเห็นได้ว่ากระบวนการแค่ซ่อมสะพานหรือแค่เปลี่ยนสะพานอันเดียวเนี่ยก็มีกระบวนการที่ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนะครับเพื่อความรัดกุมเพื่อความปลอดภัยนะครับ
อืมครับแต่ทีนี้ในเรื่อง เราคุยกันในส่วนของราชการเนาะก็ว่ากันไปแต่ถ้าในส่วนของประชาชนอย่างเราล่ะอันนี้ผมมองในแง่แบบว่าประชาชนทั่วไปเลยว่าถ้ายังคงต้องใช้รถใช้ถนน อยู่บนเส้นทางที่มีการก่อสร้างแบบนี้อาจจะไม่ต้องเป็นสะพานกลับรถก็ได้อาจารย์
อืม
อาจจะเป็นทำถนนเฉยๆทั่วไปหรือแบบนี้เนี่ยซึ่งอย่างผมเนี่ยอันนี้ผมสะท้อนนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมพอดีว่าเพิ่งกลับบ้านที่ต่างจังหวัดมา แล้วไปเจอเหมือนกับมันเป็นถนนกลางคืนเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็แบบเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าเวลาที่เขาจะปิดถนนสมมติมีสี่เลนอย่างเงี้ยสมมติว่าเขาจะปิดทำเลนฝั่งหนึ่งเขาก็จะให้รถมาวิ่งสวนกันถูกไหมอย่างนี้
ครับครับ
<laughs> แต่ทีนี้เราเอาเข้าใจง่ายว่า มันก็จะมี barrier กั้นตรงกลางแบบนี้ครับแต่ด้วยความที่เหมือนกับอาจจะด้วยว่าช่วงนั้นถนนมันอาจจะแบบไฟไม่มีเลยอะไรเงี้ยซึ่งในส่วนตัวผมเองเนี่ยพอผมเจอวันนั้นเนี่ยเอ้ยมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบประชาชนอย่างเราเนี่ยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องมีการระวังยังไงดีหรือในส่วนของการที่เราต้องใช้ถนนแบบนี้เนี่ย ต้องมีข้อสังเกตยังไงดีในการที่เราแบบจะได้มีความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนไปด้วยครับอาจารย์
อืม อันนี้ ค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนกันคือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าให้เราดูแลตัวเองอย่างไรนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกัน
<laughs> อืม
จริงๆผมเชื่อว่ามันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกับการที่เราขับรถไปในพื้นที่ที่เราไม่คุ้นชินหรือว่า
อืม
ในพื้นที่ที่เรา รับรู้ว่ามันมีอันตรายนะครับโดย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกว่า ขั้นแรกเนี่ยจะต้องเป็นหน้าที่ที่ผู้ดำเนินการซ่อมแซมและก่อสร้างเนี่ยจะต้อง เป็นหน้าที่รับผิดชอบของผู้ที่ดำเนินการเนี่ยจะต้องเข้ามาดูแลก่อนนะครับ
ครับ
มันมีคู่มือมาตรฐาน ป้ายเตือนการก่อสร้างของกรมทางหลวงนะครับ
อืม
มีเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในคู่มือเนี่ยก็จะมีเรื่องราวต่างๆมีเรื่องของการวิธีการปักป้ายเตือนในปักป้ายป้ายจะต้องพูดว่าอะไรบ้าง แม้กระทั่งว่าป้ายเนี่ยจะต้องมีการสะท้อนแสงในระดับไหนนะครับเวลาเราขับกลางคืนนึกออกไหมบางทีเรา
อืม ครับ
ขับไปป้ายส้มๆทำไมมันมึนๆมัวๆไงมันบอกไม่ถูกเลยมันจะต้องมีเรื่องของมันจะต้องมีเรื่องมาตรฐานของการสะท้อนแสงกรวยต่างๆที่จะต้องมาตั้งเนี่ยตั้งยังไงนะครับลักษณะของการตั้งจะต้องตั้งกี่เมตรล่วงหน้า
อ่าใช่ <laughs>
ตัวกรวยเองจะต้องมีแถบสะท้อนแสงสีขาวนะครับเพื่อที่จะมองเห็นได้นะครับมีขนาดชัดเจนต้องสูง7เมตรต้องอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเป๊ะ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 ทุกอย่างนะครับ
อืม
ตอนนี้เราถามว่า
อืม
ถ้าเขาทำแบบนี้ได้ครบถ้วนแล้วเนี่ย นะครับผมเชื่อว่าการที่เราขับรถไปแล้วเราเห็นเราตระหนักว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดอันตรายเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็เหมือนกับว่าเวลาเราขับรถฝนตกมากฝนตกหนักๆอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน
อืม
นะครับ
ครับ
เราก็หยุดใช้อย่าใช้ความเร็วมากโดยเฉพาะเวลาถ้าพื้นเปียกนะครับโดยเฉพาะเวลาที่เรามองตัวพื้นถนนไม่เห็นนะครับ
อืม
ถ้า บางครั้งเนี่ยอย่างตัว เขาเรียกว่าตัว เครื่องหมายพื้นทางหรือว่าเส้นแบ่งจราจรอย่างเงี้ย
อืม
บางครั้งเราจะคุณเต้ยอาจจะเคยนึกออกว่าแบบขับไปเอ๊ะทำไมเขาซ่อมถนนแล้วเขาไม่ตีเส้นจราจร
อืม อ่านั่นแหละฮะนั่นแหละที่ผมเจอมาล่าสุดเลย
แล้วเราก็ ใช่ไหมแล้วเราก็ตัดสินใจเอาเองว่า
<laughs> ใช่
รู้สึกว่ามันน่าจะเป็น3ช่องมากกว่า2ช่องนะ <laughs> เรา
ใช่
ก็วิ่งกัน3ช่องแต่ว่าวิ่งวิ่งไปเอ๊ะทำไมมันข้างหน้ามันวิ่ง2ช่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนั้นก็คือว่าเราก็คงจะต้อง
อืม ครับ
ใช้ วิจารณญาณแล้วก็สังเกตการ
อืม
สังเกตรถข้างหน้านะครับว่าเขาทำอะไรกันมาพยายามอย่าไปเปลี่ยน
ครับ
นะครับอย่าไปเปลี่ยนอย่าไปทำให้รถคันหลังเขา
อืม
ผิดความคาดหมาย
อืมอืมอืม
คือเวลาเราขับรถเรามีความคาดหมายบางอย่างเนาะ
ครับครับ
อะไรที่มันผิดความคาดหมายเรามันก็มีความเสี่ยงที่เราจะไม่สามารถที่จะรับมือกับมันได้นะครับอันนั้นก็คือเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อาจจะต้อง
อืม
พยายามนะครับในการที่ขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วก็พยายามที่จะ
อืม
ใช้แนวเส้นทางหรือว่าใช้แนวทางของคันอื่นๆนะครับ ครับ
อืมนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับอาจารย์ก็อาจารย์ให้เหมือนกับ ในมุมมองว่าบางครั้งเราจะแบบต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเส้นทางที่บางครั้งเราอาจจะแบบอันหนึ่งอาจจะไม่เคยอาจจะไม่คุ้นชินนะสองคือบางครั้งเราจะไปเจอเส้นทางที่มันแบบด้วยความที่เขามีการทำแล้วมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์เนาะมันก็เป็นหนึ่งในอีกสิ่งหนึ่งที่เวลาเราต้องขับต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มตามไปด้วยอย่างเช่นแบบที่อาจารย์บอกมาคู่ว่า
อืม
ขับไปแล้วไม่มีเส้นถนนเนี่ยอันนี้ใช่เลยครับอาจารย์ <laughs> เออแต่ทีนี้
ผมว่าจริงๆเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยนะการที่ไม่มีเส้นถนนนี่
กลับเชิญนะ
เป็นเรื่องท้าทายที่ค่อนข้างมากเลยครับ
โอ้ ครับ ครับคือในองค์ประกอบเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าอย่างผมเองผมเป็นนักข่าวมาก่อนนะผมก็จะแบบรู้สึกว่า เวลาเราไปทำงานแบบนี้เนี่ยเราลงพื้นที่เวลามันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราจะรู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนนะฮะแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าบางครั้งการไม่เชื่อมต่อกันระหว่างพื้นที่ก็เป็นหนึ่งในปัญหาเหมือนกันอันนี้ในมุมมองที่ผมเคยเจอนะฮะอันนี้ผมสะท้อนแบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเมื่อเราต้องอยู่แบบนี้เนี่ยท้ายที่สุดคือสิ่งที่การที่เราจะต้องระวังต่างๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ
อาจารย์ในมุมมองอาจารย์เองว่าพอมันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราควรจะแบบ ตระหนักจริงๆเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุซ้ำเหล่านี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของอุบัติเหตุที่เป็นอุบัติเหตุจากการก่อสร้างแบบนี้หรอกอาจจะเป็นอุบัติเหตุเรื่องจากการทำถนนต่างๆหรือว่ารวมไปถึงการก่อสร้างตึกอาคารต่างๆเหล่านี้ เราควรจะต้องมีมาตรฐานหรือว่าควรจะต้อง มีความตระหนักยังไงดีครับอาจารย์ครับทั้งในส่วนของ ผู้ที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเองหรือว่าคนทั่วไปเองครับเชิญนะอาจารย์
จริงๆแล้วในเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนดีกว่านะครับว่า
อืม
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราควรจะต้องมีการ สืบสวนไม่ถึงกับสืบสวนว่าใครผิดใครถูกอะแต่ว่าเราจะต้องสืบสวนว่ามันเกิดความผิดพลาดกันอย่างใดเราจะได้ นำมาเป็นบทเรียนนะครับอย่างตรงไปตรงมานะครับ แล้วเราก็ จะได้เอาตัวเนี้ยขึ้นมาอาจจะภายหลังอาจจะมีการพัฒนาเป็นมาตรฐานหรือคู่มืออื่นๆที่เพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าผมจะบอกว่าตัวคู่มือที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ยคู่มือป้ายเตือนเนี่ยก็น่าจะราวๆสัก20
อืม
ปีมาแล้วนะครับ
อืม
ผมไม่แน่ใจว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันบ้างหรือเปล่านะครับทุกๆครั้งที่เกิดอุบัติเหตุผมอยากให้มีการสอบสวนแล้วก็สืบสวนให้ชัดเจนว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับเพราะว่าได้ข่าวหลายๆครั้งเหมือนกันนะครับก็มีคนรู้จักอยู่ในกรมทางหลวงก็คุยกันให้ผมฟังเหมือนกันว่าเขาก็ทำทุกอย่างตามมาตรฐานแล้วแต่มันก็ยังเกิดอุบัติเหตุอยู่นะครับอย่างเช่น ระยะการตั้งป้ายอย่างเงี้ยเราบอกว่า150เมตรนะครับ
ครับ
ปัจจุบันรถ อย่างคุณเต้ยอาจจะเคยได้ยินว่าเรากำลังเปลี่ยน เขาเรียกว่า speed limit เนาะความเร็วจำกัดเนี่ยจาก
ครับ อืม
90จาก100เนี่ยขึ้นไปเป็น120ในเส้นทางบางสายนะ
120 อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งป้าย150เมตรเนี่ยเริ่มจะไม่สอดคล้องแล้วนะครับ
อืม
ในระยะเบรกเราพูดง่ายๆคือระยะเบรกจาก120เนี่ยเบรกสามารถที่แบบเห็นป้ายแล้วตกใจเบรกแล้วหยุดได้เลยเนี่ย
อ๋อ ครับ
อาจจะเกิน150เมตรแล้วนะครับ มันจะต้องมีการทบทวนมาตรฐานเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีทันกับ
เออ
ศักยภาพสมรรถนะของรถแล้วก็
อืม
พฤติกรรมของคนขับนะครับ
ครับ
อันนั้นก็คือเป็นเรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยก็คือว่าเรื่องของ การให้ความสำคัญของความปลอดภัยในโครงการใดๆก็แล้วแต่ จะบอกว่าเราไม่ให้ความสำคัญไหมก็อย่าเรียกว่าเราไม่ให้ความสำคัญเรารู้เสมอว่าความปลอดภัยเนี่ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ทุกครั้ง แต่ก็อีกนั่นแหละเราก็ทราบดีว่า อุบัติเหตุมันเป็นสิ่งที่นานๆเกิดนะครับ
อืม
ทางสถิติเขาเรียกว่า rare event เราก็เลยค่อนข้างจะนอนใจว่าเมื่อวานมันไม่เกิดวันนี้ก็คงไม่เกิดหรอกพรุ่งนี้ก็คงไม่เกิดหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นเวลาเรารู้สึกแบบนี้เนี่ย เวลาเราตั้งงบ ตั้งโครงการอะไรขึ้นมาเนี่ย หลายๆครั้งนะครับ ที่ งบประมาณทางด้านเรื่องของความปลอดภัยอุปกรณ์ต่างๆที่จะต้องเข้าไปติดตั้งเนี่ย
ครับ
มันมีโอกาสที่จะต้องบอกว่า เราอยากจะลดงบของการก่อสร้างเราอยากจะลดงบของการดำเนินงานตรงนี้ลงก็เป็นเรื่องที่ดีนะเข้าใจว่า
อืม
บางครั้งเนี่ยมันงบประมาณบ้านเราก็เราอยากจะใช้ให้มันคุ้มค่าเราไม่อยากจะให้ ใช้งบ ฟุ่มเฟือยเกินไปแต่ว่า บ่อยครั้งที่เราเห็นว่าอุปกรณ์เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของมาตรการต่างๆเนี่ยมันถูกตัดเป็นอันดับแรกเลย
อืมใช่
เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้มันไม่ออกมาเป็นส่วนหนึ่งของสะพานมันไม่ออกมาเป็นส่วนหนึ่งของถนนมันไม่ออกมาเป็นส่วนหนึ่งของ
เออ
สวนสาธารณะต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ออกมาเป็น ผลิตภัณฑ์หรือผลิตผลนะครับแต่มันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆที่เราต้องพิจารณา
ครับ อืม
ให้ความสำคัญกับงบประมาณที่จะต้องตั้งสำหรับความปลอดภัยนี่มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องตั้งเพื่อบอกคนสัญจรไปมาหรือว่าอุปกรณ์ที่จะต้องมีไว้เพื่อความปลอดภัยของคนทำงานเองนะครับ
อืม อืมผมว่าตรงนี้เนี่ยที่อาจารย์พูดผมว่า มันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะว่าบางครั้งเราอาจจะไปมองข้ามว่าเอ้ยบางอย่างเราไปตั้งเป็น ตั้งเป้าเป็นเรื่องของงบประมาณ จะเยอะไปถูกไหมบางครั้งเราควรจะต้องให้ความสำคัญในทุกส่วนของงบประมาณที่เราจะกระจายออกไปอย่างเช่นเรื่องของความปลอดภัยผมว่ามันเป็นหนึ่งในอันดับต้นๆเลยนะที่เราควรจะต้องให้ความสำคัญตรงนี้ถูกไหมอาจารย์
ครับถูกต้องครับ
อืมอืมเพราะว่าบางครั้งเราพอไปมองข้ามตรงนี้ไปพอมันเกิดเหตุมาเนี่ยอ่ะเราก็ตั้งคำถามแล้วว่าอ่ะใครรับผิดชอบนี่แหละมันจะเกิดแบบนี้ซ้ำๆกันฉะนั้นเราควรจะต้องนั่นแหละหันกลับมาถามตัวเองกันทุกฝ่ายเนาะไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานต่างๆหรือว่าผู้ที่เป็นผู้รับเหมาทำหรืออาจจะเป็นประชาชนอย่างเราเองเราตั้งคำถามได้เหมือนกันเนาะเหมือนอย่างที่เราเจออยู่ทุกวันว่าเอ๊ะบางครั้งเขาขับไปทำไมถนนตรงนี้ เอ้ยมันเส้นถนนมันหายหรือมันอยู่ดีๆมันไม่เท่ากันก็มีเหมือนกันถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แต่อย่างหนึ่งอ่ะผม อยากจะบอกว่าเวลาเราตั้งคำถามอ่ะผมอยาก
อืม
ถามคำถามแรกก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรก่อน
อืม
ที่จะตั้งคำถามว่าใครจะรับผิดชอบเพราะว่า
อืม
เหมือนกับทุกๆครั้งเนี่ยเราตั้งคำถามปุ๊บเนี่ย เราจะบอกว่าใครผิด
อืม
แต่ว่าจริงๆอ่ะมันทำให้เราไม่อาจจะไม่ค้นพบอะไรบางอย่างที่เราควรจะค้นพบหรือ
อ่าเออ
เราไม่ควรจะ หรือเราไม่สามารถเปิดเผยอะไรบางอย่างที่เราควรจะเปิดเผย
อืม
เราน่าจะหันมาบอกว่าอ่ะ ตั้งคำถามใหม่นะ
อืม
แทนที่บอกว่าใครรับผิดชอบเนี่ยบอกว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรก่อนเนาะ
อืม
เราจะได้รู้ว่าคือผมเชื่อว่าทุกทุกทุกคนทุกๆอย่างทุกๆการกระทำในโลกนี้มันผิดพลาดกันได้นะครับเสมอเสมอนะครับถ้ามันไม่เกิดผิดพลาดซ้ำๆนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าเราเรียนรู้กับมันได้ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นผมว่าการตั้งคำถามที่ถูกก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันในการที่จะ
ครับ อืม
จัดการกับ ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนครับ
อืมนะฮะ องค์ความรู้เหล่านี้นะครับอาจารย์ครับอย่างของมหิดลเองเนี่ยของคณะวิศวะเนี่ยมีรวบรวมไว้ไหมฮะเผื่อแบบคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปดูอ่านเพิ่มเติมมีไหมฮะเผื่อจะแบบ ให้เป็นแบบเผื่อเข้าไปติดตามกันได้นะมีไหมอาจารย์เชิญเลยฮะ
ก็จริงๆจริงๆเรื่องของวิศวกรรมโยธาพวกนี้เนี่ยก็มีการเปิดสอนนะครับในทุกๆแห่งแต่ว่า
อืม
จะบอกว่าเวลาเราออกไปทำงานจริงๆเนี่ยก็ไปเรียนรู้หน้างานกันพอสมควรนะครับหรือว่าทางเรื่องของความปลอดภัยอะไรพวกนี้เนี่ยก็มี
อืม
ในมีสอนอยู่ในตามมหาวิทยาลัยหลายๆแห่งนะครับแล้วก็ ทางเรื่องของ โลจิสติกนะครับในเรื่องของการขนส่งในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการจราจรต่างๆเนี่ยก็ทางมหิดลก็มีเปิด สอนเกี่ยวกับเรื่องของวิศวกรรมขนส่งอยู่นะครับก็
อืม
ถ้าสนใจก็ลองเข้ามาเนี่ยครับฉากหลังของผม
ลองเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ถือว่าบางครั้งเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าในองค์ความรู้ของวิศวกรรมเนี่ย
ครับผมครับใช่
คือด้วยความที่เป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์อะไรมันจะมีคำตอบที่น่าสนใจเนาะบางทีอาจารย์หลายๆท่านที่มาคุยในรายการเนี่ยผมเชื่อว่าโอ้แต่ละท่านมีองค์ความรู้ในเฉพาะด้านนะวิศวกรรมโยธาอีกแบบหนึ่งวิศวกรรมคอมพิวเตอร์อีกแบบหนึ่งนะฮะวิศวกรรมระบบอีกแบบหนึ่งซึ่งมีความน่าสนใจกันหมดลองเข้าไปดูได้นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าเนี่ยมีอาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องแบบนี้เนาะอาจจะเป็นเรื่องที่ <laughs> เป็นนวัตกรรมอะไรน่าสนใจเดี๋ยวชวนอาจารย์มาคุยกันอีกนะครับ
ครับยินดีมากครับคุณเต้ย
ได้ครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละฮะก็ขอบคุณทางอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิรดล ศิริธรนะครับอาจารย์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ